เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถคุณภาพเกรด A ไปใช้งานนะครับผ่อนเบาๆเพียง เจ็ดพัน นะครับขอแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับคันนี้เป็น Toyota vios หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบแปด เท่านั้นนะครับผ่อนเพียง เจ็ดพัน นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้เป็นรถมีประวัตินะครับเป็นรถที่คัดเกรดมาอย่างดีครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับเม็ดอาร์คต่างๆสภาพสวยๆสมบูรณ์เดิมโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับสภาพเครื่องยังสวยๆแบบนี้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับต้องไม่พลาดที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับผมจะรีวิวให้พี่ๆได้ดูกันอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมของตัวรถเหมือนพี่ๆได้มาดูรถที่เพชรยนต์ด้วยตาของตัวเองเลย สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับตูนเพชรยนต์รถมือสองเกรด A นะครับและสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็เอารถเข้าใหม่มาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็น Toyota vios หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบแปด เท่านั้นนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทครับพี่ๆคันนี้นะครับรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับออกคนเดียวได้ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับพี่ๆราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ด สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมได้เลขมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับอ่ะไปดูกันดีกว่านะครับว่ารายละเอียดของตัวรถเป็นยังไงนะครับบอกได้เลยว่ารถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะครับเราคัดคุณภาพมาเป็นอย่างดีไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างหรือเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์นะครับไม่เคยกลับสีกรอมใหม่นะครับอ่ะไปดูกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยๆเดิมๆโรงงานทั้งคันนะครับไม่มีการดัดแปลงไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนกระจกเดิมๆโรงงานมีโลโก้ Toyota ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับฝากระโปรงเดิมๆสวยๆสีบางๆนะครับไม่มีการ ทำสีมาแต่อย่างใดนะครับรอยต่อทุกอย่างทุกสัดส่วนครับสวยๆเดิมๆนะครับคันนี้โคมไฟเป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะครับได้โคมเดิมโรงงานมีโลโก้ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นโฉม Minor Change นะครับหน้าตาก็จะคล้ายๆกับ Altis ตัวใหม่ Altis นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับลักษณะเดียวกันเลยนะครับเป็นโฉม Gen สามโฉม Minor Change นะครับได้ความ ดูดีนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับคนนิยมใช้กันเยอะเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันนะครับผมห้องเครื่องบอกได้เลยว่าสวยๆเดิมๆโรงงานทั้งคันแน่นอนนะครับผมหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการชนจากด้านหน้าแต่อย่างใดนะครับสังเกตได้จากแนวซิลิโคนนะครับไม่มีรอยย่นรอยยุบรอยบุบต่างๆอะไรคือไม่มีแน่นอนพี่รถรับประกันโครงสร้างเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะพี่รูสวยๆแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตนะครับซอกแก้มต่างๆสังเกตดูได้เลยนะครับพี่ได้รถคุณภาพเกรด A ไปใช้แน่นอนนะครับควักเงินแสนทั้งที่นะพี่นะบอกได้เลยว่า ต้องดูดีๆนะครับถ้าเป็นรถที่เพชรยนต์นะครับพี่ใช้งานไปได้ยาวๆแน่นอนครับสี่ปีห้าปีนะครับพี่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะที่ศูนย์กำหนดนะพี่ไม่ต้องเจอปัญหาซ่อมจุกจิกแน่นอนนะครับ ซื้อทีเดียวจบนะพี่บอกได้เลยว่า ซื้อรถนะครับควักเงินแสนทั้งทีพี่ต้องได้ของ ของที่ดีกลับคืนไปนะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะพี่สังเกตดูได้เลยเครื่องสวยๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมหรือไหลเยิ้มแต่อย่างใดนะครับ รถไม่เคยมีร่องรอยของการชนหนักหรือพลิกคว่ำจมน้ำนะครับในส่วนของตัวล้อคันนี้นะครับได้เป็นล้ออัลลอยขอบสิบห้านะพี่นะมาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ เท่านั้นนะครับสภาพยางยังสวยๆเลยอ่าเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกันต่อนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับ รอยต่อกันชนนะครับไม่มี แง้มนะครับยังเรียบสนิทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะโครงสร้างภายในนะครับสังเกตดูได้เลย เดิมๆโรงงานทั้งคันนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับเม็ดอาร์คต่างๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับโช้คเดิมๆนะครับไม่แตกไม่รั่วซึมแต่อย่างใดช่วงล่างใช้ได้อีกนานๆนะครับเนื่องจากเป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะทุก หนึ่งหมื่น กิโลนะครับอะไหล่ชิ้นไหนเสื่อมสภาพนะครับทางศูนย์จะเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับกระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างสภาพสีโดยรอบนะครับยังเงาวับแบบนี้เลยนะพี่นะหลังคาสวยๆเดิมๆนะครับพี่ไม่มีลักยิ้มไม่มีบุ๋มแต่ยังได้ครับสังเกตดูได้เลยนะครับสียังเงาวับนะครับไม่มีการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแน่นอนนะครับไม่มีการพลิกคว่ำมาคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะครับเป็นฟิล์มขนาดหกสิบรอบคันด้านหน้าสี่สิบอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในกันพี่ อ่ะโครงสร้างสวยๆเลยนะพี่เม็ดอาร์คต่างๆนะครับอยู่สภาพสมบูรณ์เดิมๆโรงงานนะครับสียังใหม่เลยนะครับบอกได้เลยเจ้าของเขาดูแลเป็นอย่างดีนะครับคันนี้นะครับ สียังเงาวับเลยนะครับไม่หมองนะครับไม่มีการ เคลมสีหรือทำสีมาแน่นอนพี่หัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันนะครับเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์สภาพเดิมๆโรงงานทั้งคันแน่นอนนะครับที่นี่นะครับเป็นรถคัดเกรดอันดับต้นๆของประเทศนะครับพี่รถ ทุกคันนะครับมีประวัติเข้าศูนย์เช็คระยะชัดเจนนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับโดยเฉพาะรถคันนี้เลยนะครับภายในนะครับได้เป็นพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะพี่มีแอร์แบ็กคู่นะครับ อ่ะสำหรับตัววิทยุของคันนี้นะครับได้เป็นแบบ ธรรมดานะครับเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับภายในนะครับก็สวยๆแบบนี้เลยสภาพยังใหม่กริบเลยนะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเบาะกำมะหยี่มีลวดลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของเสาคานบี้นะพี่นะสังเกตดูได้เลยนะครับไม่เคยชนนะครับไม่เคยชนจากด้านข้างนะครับสีรอยต่อต่างๆครับยังสภาพสมบูรณ์เดิมๆโรงงานหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันเลยนะครับสังเกตดูได้เลยพี่ ควักเงินแสนจ่ายเงินแสนทั้งทีนะครับพี่พี่ต้องได้ของดีกลับคืนไปนะครับเรื่องนี้นะครับทางเราซีเรียสมากๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าซื้อรถที่เพชรยนต์นะจบแน่นอนพี่ไม่ต้องไปเจอปัญหาซ่อมจุกจิกแน่นอนนะครับโครงสร้างประตูทุกฝั่งนะครับสังเกตดูได้เลยทุกบานจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยพี่ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆสภาพสมบูรณ์สวยๆภายในสะอาดสะอ้านนะครับเบาะไม่ฉีกขาดไม่ชำรุดแต่อย่างใดนะครับสังเกตดูได้เลย เอาไปใช้งานได้ยาวๆแน่นอนครับพี่ โครงสร้างด้านหลังนะครับสังเกตดูเลยพี่ไม่เคยชนหนักไม่เคยตัดต่อโครงสร้างนะครับผม เดิมๆนะครับกันสนิมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ได้รถสภาพนะครับคุณภาพรถบอกได้เลยว่าน้องๆป้ายแดงแน่นอนนะครับซื้อรถที่เพชรยนต์ สำหรับหลายๆท่านที่ request เข้ามานะครับว่ารถไม่แสนกว่าจะมั่นใจได้ยังไงพี่ขอให้ท่านพี่มาดูรถก่อนนะครับพี่ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะครับผมรถที่นี่นะครับเป็นรถคัดเกรดนะครับเครื่องไม่บอบช้ำนะครับใช้งานได้ยาวอีกยาวๆเลยนะครับรถทุกคันนะครับเช็คระยะศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น กิโลนะครับเครื่องไม่ช้ำไม่สึกหรอแน่นอนนะครับด้านหลังนะครับมีโลโก้ตัวหนังสือทุกอย่างครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยของการโดนชนท้ายนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะครับคันนี้ได้เซ็นเซอร์ถอยมาให้สองจุดนะครับมีกล้องถอยมีกล้องบันทึกด้านหลังมาให้นะครับแต่ในส่วนของตัวกล้องคันนี้นะครับไม่มีตัวบันทึกเนื่องจาก เจ้าของเดิมน่าจะถอดเก็บไปนะครับในส่วนของโครงสร้างนับตั้งแต่ไฟท้ายสังเกตดูได้เลยพี่ไฟท้ายเดิมๆสวยๆนะครับไม่มีร่องรอยของการโดนชนจากด้านหลังแน่นอนนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับสภาพสวยๆเดิมๆโรงงานสมบูรณ์แน่นอนพี่บอกได้เลยที่นี่เรารับประกันโครงสร้างเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับเราขายมานานกว่า ยี่สิบสาม ปีและขายอยู่ในที่ของตัวเองนะครับไม่ได้ทำการเช่าที่มีรถให้พี่ๆเลือกตั้ง สี่ร้อย คันนะครับทุกคันสามารถตรวจเช็คประวัติได้นะครับสังเกตดูได้เลยหัวน็อตต่างๆนะสวยๆสภาพแบบนี้เลยนะพี่ได้สภาพรถคุณภาพรถนะผมบอกได้เลยว่าไม่น้อยหน้าป้ายแดงแน่นอนนะครับทุกคันนะครับเราคัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านที่ซื้อรถไปจากเรานะครับได้ของดีไปใช้นะครับไม่มีการย้อมแมวมาแน่นอน มีประวัติให้ตรวจสอบได้ชัดเจนทุกคันนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านในนะครับพี่สังเกตดูได้เลยเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์อุปกรณ์ช่วยเหลือมีให้ครบแบบนี้เลยนะครับ พี่จ่ายเงินแสนทั้งทีนะพี่พี่ต้องได้ของดีกลับคืนไปนะครับผมจะพูดเสมอนะครับ อ่ะในส่วนของ โครงสร้างนะพี่สังเกตดูได้เลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ กันสนิมสวยๆเดิมๆโรงงานนะครับโช้คไม่แตกไม่รั่วซึมแต่อย่างใดนะครับไม่มีร่องรอยของการโดนชนจากด้านข้างและด้านหลังแน่นอนครับพี่คันนี้นะครับพี่ได้สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับติดฟิล์มมาให้รอบคันสวยๆกระจกเดิมๆโรงงานทุกบานนะครับไม่มีแตกเปลี่ยนหรือรั่วร้าวแต่อย่างใด โครงสร้างให้ดูกันอีกทีหนึ่งโครงสร้างประตูนะครับ ผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับอันนี้สังเกตดูได้เลยพี่สีเดิมๆโรงงานนะครับสีบางกิ๊บนะครับพี่ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะพี่พี่มาดูรถด้วยตาของตัวเองก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจนะครับอีกทีหนึ่งสังเกตดูนะพี่หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับไม่มีร่องรอยของการโดนเบียดหรือเฉี่ยวชนนะครับสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของ ตัวแผงประตู สังเกตดูได้เลยพี่ เม็ดอาร์คต่างๆสภาพสมบูรณ์นะครับซิลิโคนเดิมๆโรงงานสวยๆนะครับหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับทุกอย่างทุกสัดส่วนพี่ได้ของเดิมโรงงานแน่นอนพี่ได้ของดีไปแน่นอนพี่ควักเงินแสนมาทั้งทีนะครับซื้อรถทั้งทีก็ต้องได้ของที่ดีกลับไปนะครับถ้าพี่ซื้อไปแล้วไปเจอปัญหานะครับไปโชไปเจอประวัติว่าเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะพี่หรือเคยดัดแปลงสภาพหรือกลับเครื่องกลับเปลี่ยนเครื่องกลับเปลี่ยนเกียร์มานะครับพี่เอามาคืนได้เลยนะครับ ผมถ่ายให้ดูกันอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับพี่เพื่อให้พี่ได้มั่นใจในคุณภาพรถคันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าซื้อที่เพชรยนต์พี่ได้ของดีไปใช้แน่นอนนะครับไม่ต้องเจอปัญหาซ่อมจุกจิกแน่นอนนะพี่ คันนี้ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่จบเลยนะครับไม่ต้องเจอปัญหาซ่อมจุกจิกนะครับพี่ถ้าพี่ไม่มั่นใจนะพี่มาดูรถด้วยตัวเองก่อนยังไม่ต้องตัดสินใจครับพี่ ดูให้มั่นใจแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ครับพี่ที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจอยากจะเดินทางเข้ามาดูรถนะครับก็มาได้ตามที่อยู่ที่ผมบอกนี่เลยนะครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าและสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ดูรายละเอียดรถ แล้วมั่นใจว่ารถคันนี้ดีจริงอย่างที่ผมว่านะครับ พี่ติดต่อเข้ามาหาผมด่วนๆเลยนะครับคันนี้นะครับได้รถสภาพสวยๆเดิมๆโรงงานมีประวัติชัดเจนแน่นอนนะครับพี่ไม่มีปัญหานะครับพี่ไม่ยอมแมวแน่นอนนะครับเครื่องนะครับเครื่องเกียร์นะครับดูแลศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น กิโลสำหรับรถคันนี้พี่สนใจพี่ติดต่อเข้ามาหาผมด่วนๆเลยและสำหรับ อี พี นี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าขอฝากพี่ๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยสวัสดีครับ